นิยายเสียงเรื่องคุณตัวร้ายยังอยากจะหย่าอยู่ไหมครับ ตอนที่สิบ เย็นวันนั้นจู่ๆก็มีเรื่องที่จิงฝานไม่ได้คาดไว้เกิดขึ้น อีเสวียนเดินเข้ามาภายในห้องอาหารที่พวกเขากำลังทานมื้อเย็นกันอย่างปกติสุข สีหน้าของอี้เสวียนยังคงไร้ซึ่งสีใดเหมือนทุกครั้งที่จิงฝานได้เจอเขา คนคนนี้คล้ายเจ้านายเดาอะไรจากสีหน้าไม่ได้สักนิด เห็นทีเลขาจางเจ๋อหมิงจะเลือกจากคนที่คล้ายตัวเองมากที่สุดกระมัง อี้เสวียนมองจิงฝานสลับกับจางเจ๋อหมิงแล้วเอ่ย ช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้มีงานรวมญาติของตระกูลจางตามธรรมเนียมที่ทำปีละครั้ง นายท่านผู้เฒ่าจางติดต่อมาว่ารอบนี้ไม่ว่ายังไงท่านประธานก็ต้องไปเข้าร่วมครับ พอพูดจบประโยคนี้อี้เสวียนก็หันมาค้อมหัวให้จิงฝานแล้วค่อยเอ่ยต่อ และแน่นอนว่าต้องพาสะใภ้ใหญ่ไปด้วย ต้องให้ญาติๆได้เห็นว่าตระกูลจางสายตรงมั่นคงแล้ว อย่างน้อยๆคุณชายใหญ่ที่ไม่พ้นจะได้สืบทอดตระกูลต่อจากท่าน ก็มีคู่ครองอย่างดีจำเป็นจะต้องประกาศเรื่องนี้ให้สายรองที่กังขาเรื่องการแต่งงานของพวกคุณทั้งสองคนได้รู้ครับ จางเจ๋อหมิงทำเพียงผงกหัวรับเรียบๆ กลับกันจิงฝานนั่งกระพริบตาปลิบๆ ทบทวนคำพูดที่อี้เสวียนถ่ายทอดทันนายท่านผู้เฒ่าจาง มีคู่ครองที่ดีอะไรกัน พวกญาติๆตระกูลจางที่เคยไปร่วมงานแต่งต่างก็รู้ว่านี่มันคลุมถุงชนแต่งตามใจเจ้าสาว ส่วนเจ้าบ่าวก็เป็นเหยื่อ มาคู่ครองที่ดีอะไร นึกไปจิงฝานก็ขายขี้หน้าคนเขา พอคิดว่าจะต้องไปเจอกับเหล่าสมาชิกสายรองที่น่าจะรอแขวะอยู่แน่ๆ ขมับจิงฝานก็เต้นตุบๆแล้ว แต่จะไม่ไปก็ไม่ได้จริงๆ ธรรมเนียมบ้านสามีสะใภ้ใหญ่สายตรงของตระกูลไม่ไปงานพบปะครั้งแรกหลังแต่งงาน คงได้เป็นขี้ปากยิ่งกว่าตอนบังคับขู่เข็นฝ่ายสามีมาแต่งงานด้วยแง่ๆจางเจ๋อหมิงหันมามองคนที่นั่งทำหน้าพิลึกอยู่ฝั่งตรงข้ามครู่หนึ่งสำรวจทั่วทั้งใบหน้าและร่างกายอีกฝ่ายอยู่สักพัก เขาก็หันไปพูดกับอี้เสวียน พรุ่งนี้เช้าเรียกคนของห้องเสื้อประจำมาด้วย งานเป็นงานกระทันหัน ให้เขาเอาชุดสำเร็จรูปมามากหน่อย อี้เสวียนมองหน้าเจ้านายที่ตอนนี้วกสายตากลับไปมองสะใภ้ใหญ่ของตระกูลอีกครั้ง ทางนั้นทำสีหน้าแปลกๆคล้ายกำลังคิดอะไรในใจตัวเองคนเดียวอยู่ในภวังค์ จึงไม่ได้สนใจเขากับเจ้านายสักนิด ท่าทางของคุณชายจิ่งคล้ายคนที่ข้าวติดคอ กลืนไม่เข้าคายก็ไม่ได้ หัวคิ้วขมวดสีหน้าอึงอนคับข้อง ไม่รู้อึดอัดลัดลึงเรื่องอะไรทว่าสีหน้าท่าทางแบบนั้นตรึงสายตาเจ้านายเขาไว้ได้ อี้เสวียนจึงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย อี้เสวียนจำได้ว่าเจ้านายมักจะเผลอหยุดดูของเล็กๆน้อยๆกระจุมกระจิมสีสันอ่อนบาง เนื้อสัมผัสนุ่มนิ่ม โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัว ตอนนี้เองก็คงจะเป็นอย่างนั้น อี้เสวียนมองหน้าเจ้านายอีกครั้ง ทบทวนคำพูดของเขาอีกหน ก็เข้าใจสิ่งที่ตัวเองควรจะทำ ครับ ผมจะบอกให้ทางห้องเสื้อเอาชุดตามไซส์ของพวกคุณทั้งสองคนมาให้มากที่สุด ของคุณชายจริงมากหน่อย จางเจ๋อหมิงผงกหัวรับคำโดยไม่ได้มองลูกน้องคนสนิทเสียด้วยซ้ำ อี้เสวียนสำหรับจางเจ๋อหมิงแล้วไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรให้มากความ เลขาคนนี้ก็ตีความได้ตรงความคิดของเขาอยู่เสมอ วางใจได้ จิงฝานไม่คิดว่าเช้าวันต่อมาจะวุ่นวายขั้นนี้ มันวุ่นวายมากจริงๆ เมื่อวานได้ยินจางเจ๋อหมิงคุยกับอี้เซียนว่าเรียกห้องเสื้อมาอะไรสักอย่าง ตอนนั้นตัวเองมัวแต่คิดอยู่คนเดียว ว่าควรจะรับมือกับการไปเจอหน้าของคนตระกูลจางอย่างไร จึงไม่ได้ฟังรายละเอียดยิบย่อยที่เจ้านายลูกน้องเขาคุยกัน ทว่าตอนนี้รายละเอียดเหล่านั้นเขาได้ทำมันกับมือแล้ว คนหารือกันไม่ได้ลงมือทำ คนลงมือทำดันเป็นคนที่ไม่ได้ฟังบลีฟ ช่วงเช้าหลังทานข้าวเสร็จและจางเจ๋อหมิงออกไปทำงาน ตัวเขาไปทำงานก็จริงแต่เลขาเขากลับโผล่มาในคฤหาสน์พร้อมกับคนกลุ่มหนึ่ง ในมือของพวกเขามีของพลุงพลัง อี้เซียนบอกกับจิงฝานว่าน่าเสียดายที่จางเจ๋อหมิงมีประชุมกระทันหัน เช้านี้ไม่สะดวกอยู่ด้วย เขาจะเป็นคนรับหน้าที่ช่วยจิงฝานเลือกเสื้อผ้าไปงานเลี้ยงเย็นนี้แทน จิงฝานอึ้ง ไม่ต้องเลือกได้ไหม ทำไมต้องเลือก เอามาให้เขาชุดหนึ่งชุดไหนก็ได้เขาจะใส่แน่นอน แต่ไม่ต้องเลือก และเป็นอย่างที่คิด การเลือกชุดนั้นคือสนามรบ จิงฝานนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวหนึ่ง หนึ่งในพนักงานห้องเสื้อที่มาค่อยๆเอาผ้าหลากสีมาทาบตัวเขา เป็นการหา personal color เพื่อเพิ่มความโดดเด่นและเหมาะกับจิงฝาน หนทางหาสีเหมาะกับโทนผิวคนยังคงดำเนินต่อไป เวลาที่ใช้แน่นอนว่าไม่น้อย กระทั่งในที่สุดจิงฝานก็ได้รู้โทนสีที่พอจะเข้ากับตัวเองมาสองสามสี ที่ชื่อแปลกๆอย่าง Ancient Water Sweet Corn Follow White อะไรทำนองนั้น ทั้งที่จริงๆแล้วก็แค่สีฟ้าพาสเทลอมเทา สีเหลืองเบจอ่อนๆ และสีขาวนวลของกลีบกุหลาบขาว แต่พยายามเรียกชื่อจริงๆของมันเพื่อให้ฟังดูหรูหราหน่อยเท่านั้น ซึ่งจบกระบวนการนี้ยังต้องเลือกชุดและแต่งหน้าอีก นี่มันสุนทรียศาสตร์แห่งการทรมานคนรูปแบบใหม่เหรอ จิงฝานมองอี้เซวียนเพื่อขอความเห็นใจหนแล้วหนเล่า ทางนั้นก็เอาแต่จับสมาร์ทโฟนกับส่งยิ้มอ่อนที่ค่อนไปทางจืดจางให้บางครั้งเวลาสบตากัน จิงฝานทนไม่ไหวแล้วจึงเอ่ย เออเอาชุดนี้เลยได้ไหมครับ เขาชี้มาอย่างชุดแรกที่เขาเพิ่งลองสวมออกมา ส่องส่องกระจกดูแล้วไม่เลว เชิ้ตแฟชั่นสีฟ้าเทาที่ชื่ออ่านยากตัวนี้ถือว่าหรูหราไม่น้อย มีระบายฉลุดอกไม้เล็กๆที่ข้อมือ พอให้ไม่ดูสูงส่งถือตัวมากเกินไป เป็นทางการอย่างเหมาะสม เข้ากันดีกับกางเกงสีครีมขาวทว่าอี้เซวียนกลับเงียบไป ก่อนจะยกสมาร์ทโฟนขึ้นเล็กน้อย จากนั้นก็หลุบลงไปทำท่าพิมพ์ต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กพอผ่านไปครู่หนึ่งเขาก็ส่ายหัว ท่านประธานบอกว่าลองอีกหน่อยครับ หากตัดสินใจเลยทันทีเผื่อยังมีชุดที่เหมาะกว่าจะเสียดายแย่ ในเมื่อลงทุนขั้นนี้แล้ว ก็เอาให้สมบูรณ์ที่สุดครับ เธอท่านประธานเหรอ จิงฝานทวนคำอี้เซวียนด้วยอาการตกใจ หมายความว่านี่คุณคุยกับเขาอยู่เหรอครับ ใช่ครับ คุยอยู่ตลอด เขาคนนั้นไม่ทำงานทำการหรือไง ถ้าว่างขนาดนั้นทำไมไม่อยู่บ้านแล้วมาทำอะไรแบบนี้ด้วยกันไปเลยแล้ว จิงฝานก็อยากจะพูดแบบนั้นเหมือนกัน แต่กล้าที่ไหน อ่างั้นเหรอครับ ใช่ครับ ไหนๆทางห้องเสื้อก็เอามาหลายชุด ลองจนกว่าจะได้ชุดที่ถูกใจน่าจะดีกว่า ท่านประธานว่ามาอย่างนั้นนะครับ ถูกใจผมหรือถูกใจเขาล่ะครับ ถ้าเอาถูกใจผมแล้วก็ไม่ต้องลองแล้ว เอาชุดนี้ไปเลย จิงฝานยังคงได้แต่ถกเถียงในใจ มองไปที่เหล่าพี่น้องพนักงานห้องเสื้อแล้วก็ปลงอนิจจัง อุตส่าห์จ้างพวกเขามาแล้ว เงินก็เสียแล้ว จิงฝานจะดื้อไม่รับการบริการก็ไม่ได้ ละอายใจเกินไป ครับ ลองให้หมดไปเลยครับ ไอคนที่อยู่ในห้องแชทนั่นน่ะ อย่าเบื่อไปก่อนก็แล้วกัน ชุดที่จะให้ลองให้เลขาถ่ายไปให้ครบทุกชุด ดูให้หนำใจไปเลย คนที่กำลังนั่งอยู่ในห้องประชุมวางสมาร์ทโฟนไว้บนโต๊ะไม่ห่างตัว รอบข้างเขาคือผู้บริหารระดับสูงหลายคนที่กำลังตั้งใจประชุมอยู่ ยกเว้นจางเจ๋อหมิง วันนี้เป็นการประชุมยื่นของงบประมาณในการสร้างภาพยนตร์และซีรีส์ของไตรมาสต่อไป ทุกคนเลยมีสีหน้าที่ค่อนข้างจะจริงจัง โดยที่ว่าลูกน้องในทีมของตัวเอง จะต้องนำเสนอโปรเจกต์เหล่านั้นให้ประธานบริษัทและกรรมการบริหารคนอื่นๆ ตัดสินใจร่วมกันว่าเหมาะสมกับงบประมาณที่ขอหรือไม่ หากได้งบประมาณเพียงพอ การไปขอสปอนเซอร์มาเพิ่มก็จะถือว่าเงินไม่ขาดมือ ขั้นที่ว่าสร้างผลงานได้อย่างอิสระ และไม่ต้องห่วงค่าใช้จ่ายตอนโปรโมท จางเจ๋อหมิงเหลือบสายตาไปมองหน้าจอสมาร์ทโฟน เห็นว่ามันยังไม่มีปฏิกิริยาใดก็เอ่ยกับงานตรงหน้า โปรเจกต์นี้ให้อยู่ในงบสิบล้าน ดูยังไงก็ไม่จำเป็นต้องขอเพิ่ม เป็นซีรีส์แนวเดิมๆ ถ้าใช้ทุนมากกลัวก็แต่จะขาดทุน จางเจ๋อหมิงเป็นคนเด็ดขาด เขาไม่ให้ก็คือไม่ให้ ผู้บริหารรอบข้างก็เห็นด้วยในทันที เจ้าของโปรเจกต์ที่กำลังนำเสนองานอยู่คอตก ความหวังอยู่ที่การหาสปอนเซอร์ เพราะท่านประธานไม่ให้เงินทุนเพิ่มแล้ว จะด่าว่าขี้งกก็ไม่ได้อีก ทีมต่อมาจึงเริ่มขึ้นไปนำเสนอต่อ ทว่าสมาร์ทโฟนของจางเจ๋อหมิงพลันสั่นคลืดคลาดอยู่หลายหน ดูเหมือนจะมีคนส่งข้อความมาติดต่อกัน ซึ่งคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากอี้เซวียน เพราะก่อนหน้านี้เขาก็ส่งมา และถูกจางเจ๋อหมิงตอบกลับไปว่าให้จิงฝาลองชุดอื่นอีก ดังนั้นข้อความชุดนี้ก็คงคล้ายๆก่อนหน้า จางเจ๋อหมิงหยิบสมาร์ทโฟนตัวเองขึ้นมาถืออย่างโจ่งแจ้งและเป็นธรรมชาติ ไม่สนว่าตอนนี้ใครกำลังมองอยู่บ้าง ความจริงอี้เซวียนถามเขาก่อนแล้วว่า ประชุมอยู่สามารถส่งข้อความมาหาท่านประธานอย่างเขาได้ด้วยเหรอ และเป็นจางเจ๋อหมิงเองที่บอกว่าได้ เขาก้มลงไปพิจารณาชุดข้อความที่อี้เซวียนส่งมา ทุกข้อความล้วนเป็นรูปถ่าย รูปถ่ายของจิงฝานในชุดต่างๆ ประมาณ เจ็ดแปด รูป เพราะมีข้อความของอี้เซวียนประกอบว่า ท่านประธานคิดว่าชุดไหนดีเหรอครับ จางเจ๋อหมิงลองพิจารณากวาดสายตามองทุกรูป ในแต่ละรูปไม่ใช่แค่เพียงเสื้อผ้าที่เปลี่ยน สีหน้าคนสวมใส่เองก็เปลี่ยนไปไม่น้อย รูปแรกๆยังดีอยู่ แต่พอเริ่มรูป สาม สี่ ห้า สีหน้าเริ่มอ่อนล้าอย่างเห็นได้ชัด พอถึงรูปที่ หก เจ็ด แปด ก็เก็บอาการทดท้อใจไม่ไหวแสดงออกมาจนหมด จางเจ๋อหมิงเห็นแล้วหลุดกระตุกมุมปาก ทว่าบางเบามากจนไม่มีใครสังเกตเห็นสีหน้านี้ของเขา จิงฝันในข้อมูลที่เขาให้ลูกน้องไปสืบมาบอกเอาไว้ว่า คุณชายจิงคนนี้ช่วงหลังมานี้เป็นคนแต่งตัวจัดหรูหราและต้องโดดเด่นที่สุด แต่ดูตอนนี้สิ แค่เลือกชุดไม่กี่ชุดก็งอแงเอ่อ <coughs> หมายถึง แสดงถึงสีหน้าไม่พอใจออกมาอย่างโจ่งแจ้งแล้ว จะไม่ให้จางเจ๋อหมิงนึกประหลาดใจได้ยังไงกันล่ะ พอเห็นสีหน้าอันทดท้อใจผ่านรูปถ่ายจางเจ๋อหมิงก็ไม่คิดทรมานคนแล้ว ตัดสินใจในที่สุด เขาพิมพ์ตอบอี้เซวียนไป ชุดที่สี่กับหกบอกเขาว่าชอบชุดไหนก็เลือกชุดนั้น แล้วก็ให้คนของห้องเสื้อเลือกชุดที่เข้ากันไว้ให้ฉัน อี้เซียนตอบรับเขา รับทราบครับ บทสนทนาในห้องแชทระหว่างเจ้านายลูกน้องจบลงแค่นั้น จางเจ๋อหมิงก็วางสมาร์ทโฟน พอเขาเงยหน้าขึ้นมาแล้วจึงเห็นว่าทุกคนในที่ประชุมกำลังจดจ้องเขาอยู่อย่างใส่ใจ งบประมาณเรื่องนี้ผมให้ได้ไม่เกินเจ็ดสิบล้าน แนวเรื่องกำลังเป็นกระแส มีแนวโน้มจะได้รับผลตอบรับที่ดี จัดการบริหารเงินก้อนนี้กันเอาเองแล้วกัน ทุกคนคิดว่ายังไง หากมีใครไม่พอใจก็ค้านได้เลยนะ ไม่ว่าจะไม่พอใจโปรเจกต์เมื่อกี้ หรือตัวผมตอนนี้ก็ค้านได้เลย ว่าจบจางเจ๋อหมิงก็กระตุกยิ้มมุมปาก สายตาของเหล่าผู้บริหารจึงหลุบกลับไปไม่มองเขาอีก คนพวกนี้คงคิดว่าเขาจับสมาร์ทโฟนแล้วจะไม่สนใจฟังการนำเสนอ แต่จางเจ๋อหมิงแยกประสาทเก่ง ทั้งยังทำงานตรงนี้มานาน ไม่ว่าจะข้างกายคุณปู่หรือคุณพ่อของเขาที่เสียไปแล้วก็ตาม เขามีประสบการณ์ที่สั่งสมมาอยู่มากมาย คนพวกนี้พอเห็นเขายังหนุ่มก็คอยจ้องแต่จะจับผิด ทว่าน่าเสียดายที่เขาดันไร้จุดอ่อน ถึงกระนั้นก็ยังมีหนึ่งในคณะกรรมการใจกล้า เอ่ยถามขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มเสแสร้ง คำถามนี้ฟังในแง่ดีก็ไม่มีอะไรแอบแฝง แต่หากฟังในแง่ไม่ดี ก็เป็นแค่คำที่ใช้แขวะกัน เห็นประธานจางจับโทรศัพท์ในระหว่างประชุม ค่อนข้างจะแปลกตา มีธุระด่วนอะไรหรือเปล่าครับ พอคนคนนี้พูดจบทุกคนก็ได้แต่คิดในใจว่า ยังจะมีอะไรด่วนและสำคัญเท่าการประชุมวันนี้อีกล่ะ มีคนเปิดจึงมีคนเสริม นั่นสิครับ เห็นทีจะสำคัญมาก จางเจ๋อหมิงตอบออกไปเดี๋ยวนั้น ไม่มีทีท่าหวั่นเกรงใครที่ไหน ธุระของคนที่บ้านนะ คนที่ถามเลิกคิ้ว ถามต่ออย่างสงสัย หมายถึงนายท่านผู้เฒ่าจางกับคุณชายน้อยน่ะเหรอครับ เปล่า เรื่องของคนที่บ้านผม คำตอบของจางเจ๋อหมิงทำที่ประชุมเงียบกริบ สงสัยว่าคนที่บ้านนั่นถ้าไม่ใช่คุณปู่จางกับน้องชายวัยสามขวบของเขา จะเป็นใครที่ไหนอีก แล้วมีอย่างที่ไหนเอาธุระที่บ้านมาคุยในที่ประชุมงาน เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ ลำดับความสำคัญมันแปลกๆไปหรือเปล่า ยกเว้นก็แต่ไม่กี่คนที่พอจะรู้ว่าจางเจ๋อหมิงแต่งงานแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นผู้บริหารอายุมากหน่อย เพื่อนของนายท่านผู้เฒ่าจาง ชายชราคนหนึ่งเอ่ยกับเขาพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น <laughs> เรื่องของคนที่บ้านสำคัญจริงๆนั่นแหละ คงต้องใส่ใจให้มากหน่อย ใช่ไหมล่ะครับ ประธานจาง จางเจอหมิงตวัดสายตาไปหา เอ่ยตอบเขาเรียบๆ
ก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
คำตอบของเขาทำหลายคนงุนงง ส่วนคนถามได้แต่นึกในใจว่า ตอนนี้ไม่ถึงขั้นยังเอาธุระที่บ้านมาจัดการในที่ประชุมเลย ถ้าถึงขั้นจะขนาดไหนกันล่ะเนี่ย จางเจ๋อหมิงกลับมาในช่วงบ่ายของวัน จิงฝานเพิ่งจะถึงกระบวนการแต่งหน้า และยังต้องทำผมอีก สีหน้าเหยื่อโดนรังแกดูไม่ได้ เห็นชัดว่าเหนื่อยเต็มทนแล้ว จางเจ๋อหมิงเห็นแล้วก็ลอบขบขันในใจ รู้สึกเหมือนได้แก้เผ็ดคนยังไงก็ไม่รู้ กระทั่งในที่สุดจิงฝานก็หลุดพ้นจากการโดนจับหมุนซ้ายหมุนขวา หลังเตรียมตัวให้เขาเสร็จแล้วเหล่าพนักงานห้องเสื้อก็ย้ายไปวุ่นวายกับจางเจ๋อหมิง จิงฝานที่โดนรุมทึงมาก่อนเฝ้ารอว่าจางเจ๋อหมิงจะโดนปู้ยี่ปู้ยำนานแค่ไหน ถึงขั้นว่ามานั่งจิบชารออีกฝ่ายอย่างอารมณ์ดี ทว่าจิบชายังไม่หมดถ้วยแรกเสียด้วยซ้ำ จางเจ๋อหมิงก็ออกมาจากห้องแต่งตัวด้วยรูปลักษณ์เนียบกริบไร้จุดตำหนิแล้ว <coughs> จิงฝานแทบสำลัก เร็วขนาดนี้เชียว แล้วตอนเขาล่ะ เช้าจะหลดเย็นเลยนะ ทำไมมันถึงได้ต่างกันขนาดนี้เล่า เขาหันไปสบตากับอี้เซวียนอย่างไม่เข้าใจ ส่วนอีกฝ่ายก็ส่งยิ้มคืนมาให้อย่างไม่รู้ไม่ชี้
ทำไมนายทำหน้าแบบนั้น
คนที่กำลังขยับปลายแขนเสื้อเอ่ยพร้อมกับหัวคิ้วที่ขมวดมุ่น จิงฝานมุมปากกระตุกไม่ตอบคนถาม แอบหันไปทำปากคว่ำลับหลังจางเจ๋อหมิง จางเจ๋อหมิงก้าวเท้าไปใกล้คนที่ลอบหันหน้าหนีไปทำลับๆล่อๆพอหยุดอยู่ตรงหน้าอีกฝ่ายแล้วทางนั้นก็หันมาทำตาโตใส่ตกใจสุดขีด จางเจ๋อหมิงไม่ได้พูดอะไร เขาเพียงวาดมือขึ้นมาช้าๆ เป็นจิงฝานที่ไม่รู้คิดอะไรกับมือของเขาอยู่ จู่ๆถึงได้ย่นคอ ราวกลัวว่ามือนี้จะฟาดเขาให้สักตรงบนร่างกายตัวเอง ทว่าจางเจ๋อหมิงเพียงยื่นไปแตะลงบนโบเส้นเล็กสีฟ้าเทาที่ถูกผูกเอาไว้ใต้ปกคอเสื้อของจิงฝาน ขยับมันเบาๆสองสามที
ไม่ทันไรโบก็เบี้ยวแล้ว นายเป็นเด็กหรือไง
จิงฝานชะงักก้มมองฝ่ามือนั้นที่เจ้าของมันค่อยๆเก็บกลับไป จางเจ๋อหมิงเขาขยับโบให้เหรอ ไม่สิ เมื่อกี้จางเจ๋อหมิงสบประมาทเรานี่นะ จิงฝานควบคุมท่าทางตื่นตระหนกของตัวเอง เอ่ยตอบไปเรียบๆ ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ จางเจ๋อหมิงไม่ได้อยากจะรู้เรื่องนั้น
อย่ามัวเอ้อระเหย ออกไปกันได้แล้ว กว่าจะถึงคฤหาสน์ตระกูลหลักยังต้องใช้เวลาอีกไม่น้อย
จิงฝานเพียงตอบอีกฝ่ายด้วยสายตา แต่ในใจบ่นแวดแวดแวด จะใช้เวลานานแค่ไหนก็คงไม่เท่าตอนผมเลือกชุดหรอกครับ แล้วใครอยากจะเอ้อระเหยกัน เป็นคุณที่สั่งทรมานผมมาตั้งแต่เช้าจรดเย็นตั้งหาก คงจะมีแต่ฝั่งมุมมองของอี้เซวียนกระมัง ที่เห็นว่าโบของคุณชายจริงไม่ได้เบี้ยวเลยแม้แต่น้อย น่าเสียดายที่เขาต้องอยู่เฝ้าคฤหาสน์จัดการงานที่ค้างอยู่แทนเจ้านาย อดใจอยากรู้ไม่ได้ว่าในงานเจ้านายจะทำอะไรอีกบ้าง จากบ้านของจางเจอหมิงไปถึงคฤหาสน์หลักของตระกูลจางใช้เวลาพอสมควรจริงๆ แต่ก็ยังน้อยกว่าเวลาที่จิ่งฝานเสียไปกับการแต่งตัว กระทั่งคุณชายใหญ่กับสะใภ้ใหญ่ของตระกูลมาถึงสถานที่จัดงานเลี้ยง โซนที่ใช้จัดคือสวนหน้าบ้านที่มีพื้นที่กว้างขวาง ตอนนี้มีผู้คนแต่งชุดหรูหราถือแก้วแชมเปญเดินไปมาไม่น้อยแล้ว ต่างแสดงตัวอย่างชัดเจนว่าเป็นผู้ดี ก่อนทะลุมิติมาจิ่งฝานเป็นเพียงลูกชายร้านเบเกอรี่ สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างแปลกตา แต่หากนึกตามความทรงจำของจิ่งฝานต้นฉบับ งานเลี้ยงแบบนี้ถือว่าธรรมดามาก เพราะมีแค่คนในตระกูลเท่านั้น หากคาดผ่านสายตาก็ไม่เกินห้าสิบคนรวมเด็กเล็ก ทว่าพอเขากับจางเจ๋อหมิงมา ผู้คนที่กำลังพูดคุยกันอยู่ก็พลันวางสายตามาที่พวกเขาพร้อมกัน น่ากลัวชะมัด จับจ้องมาราวกับไฮยีน่า และความซวยของจิงฝานในวันนี้ดูเหมือนจะยังไม่หมด ชายชราคนหนึ่งในชุดสุภาพเดินเข้ามาทักทายจางเจ๋อหมิงกับจิงฝาน
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ คุณชายใหญ่ ท่านไม่ได้มาบ้านหลังนี้เกือบสามปีแล้ว และอีกท่านยินดีที่ได้พบนะครับ คุณชายจริง
อ๋อ ครับ จิงฝานรับคำเขายิ้มยิ้ม คนคนนี้ดูอย่างไรก็น่าจะเป็นคนของคฤหาสน์หลักตระกูลจาง แต่กลับไม่ได้เรียกจิงฝานด้วยตำแหน่งปัจจุบันอย่างสะใภ้ใหญ่ หรืออะไรก็ตามที่แสดงถึงสถานะของจิงฝานต่อตระกูลจาง ทั้งที่อยู่ในพื้นที่ที่มีคนมองอยู่ตั้งมากขนาดนี้ คงจะบอกได้ว่าเหมือนตอนที่เจอป้าเฉียนครั้งแรก อารมณ์ก็ประมาณนี้เหมือนกัน แต่ตอนนี้มีคนนอกอยู่มาก ดูอย่างไรก็ไม่ค่อยไว้หน้าสะใภ้ใหญ่ของตระกูลเท่าไหร่ ช่างเถอะ
พ่อบ้านหลิง คุณปู่กับเสี่ยวอี้ล่ะ
จางเจ๋อหมิงปลายตามองครู่หนึ่งก่อนถามเขาเสียงเรียบ หัวคิ้วขมวดเล็กน้อยเมื่อไม่เห็นหน้าเจ้าบ้านสักคน
นี่เป็นสาเหตุที่ผมเดินมาหาคุณชายครับ วันนี้นายท่านอาการไม่ค่อยดีเลยไม่สามารถลงมาร่วมงานได้ ส่วนคุณชายน้อยก็อยู่เฝ้านายท่านครับ และนายท่านบอกกับผมไว้ว่าหากคุณชายใหญ่มาแล้ว ให้ไปพบนายท่านด้วยครับ
จางเจ๋อหมิงผงกหัวรับ หันมาหาจิ่งฝานแล้วเอ่ย
ตามมาสิ
ครับ ทว่าพอจิ่งฝานรับคำพ่อบ้านหลิงก็เอ่ยแทรก
คือว่านายท่านบอกว่าให้ขึ้นไปพบเฉพาะคุณชายใหญ่นะครับ ส่วนคุณชายจริงให้รออยู่ในงานเลี้ยง เพลิดเพลินได้ตามสบายครับ
อ๋อ ครับ จิงฝานกระพริบตาปริบๆ เอ่ยรับด้วยความประหลาดใจสะใภ้สายตรงมางานเลี้ยงตระกูล แต่เรียกไปหาแค่หลานชาย ทั้งที่ยังไม่ได้ทักทายกันดีๆอย่างเป็นทางการเลยด้วยซ้ำ นี่มันหมายความว่ายังไง นายท่านผู้เฒ่าจางคนนี้จะปล่อยให้จิงฝานอยู่ในงานเลี้ยงคนเดียวเนี่ยนะ เอาจริงดิ มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ คงไม่ได้จงใจหรอกใช่ไหม จางเจอหมิงมองจิงฝานครู่หนึ่งแล้วละสายตาไปหาพ่อบ้านหลิง พิจารณาสถานการณ์แล้วดูเหมือนคุณปู่ของเขาอยากจะทดสอบอะไรบางอย่าง ซึ่งส่วนตัวเขาเองก็คิดว่าไม่เลว เขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเด็กคนนี้จะรับมือกับสถานการณ์น่าอึดอัดยังไง
รออยู่ที่นี่ก่อนก็แล้วกัน ถ้าหิวก็หาอะไรรองท้อง
ได้ครับ แล้วจิงฝานยังจะทำอะไรได้อีก นอกจากตอบรับจางเจ๋อหมิงอย่างจนปัญญา มองเขาเดินตามพ่อบ้านหลิงไปทั้งอย่างนั้น เมื่อจางเจ๋อหมิงเข้าไปในตัวคฤหาสน์จนลับตาแล้ว จิงฝานก็ได้รู้สึกถึงสายตาที่เพ่งเล็งมากกว่าเดิม นี่ใช่งานเลี้ยงแน่เหรอ นี่มันสนามรบชัดๆ วันนี้จิงฝานต้องลงสู่สนามรบกี่สนามกันแน่เนี่ย